ล้างเป็นใบๆแบบนี้นะ พี่น้อง ดีในครัวจ้าพี่น้องจ้า อันนี้มาสิมาล้างผักอันให้ พี่น้องมันเคยล้างแบบนี้บ่คะล้างผัก ผัก ที่ ปลูกในเรื่องราวนะคะ ยังกระแซบกินกับ ตำบักหุ่งกินกับป่นกับลาบนะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงพลาสติก หรือว่าเอากระดาษมาห่อผักอันให้ พี่น้องมันเคยล้างแบบนี้บ่คะล้างผัก ผัก ที่ ปลูกในเรื่องราวนะคะ ล้างเป็นใบๆแบบนี้แล้วเราก็ สะเด็ดน้ำคักๆพี่น้อง ดีในครัวจ้าพี่น้องจ้า อันนี้มาสิมาล้างผักกิน แบบ กินซอสนะคะเนาะ เวลาล้างก็ล้างแบบเป็นใบๆอย่างนี้นะพี่น้อง ดีในครัวจ้าพี่น้องจ้า อันนี้มาสิมาล้างผักเนาะ ล้างแล้วเราก็ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำจ้ะพี่น้อง สะเด็ดน้ำ พี่น้องให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะค่ะเนาะ เนาะ ล้างแล้วเราก็ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำจ้ะพี่น้อง สะเด็ดน้ำ ผักกิน แบบ กินซอสนะคะเนาะ เวลาล้างก็ล้างแบบเป็นใบๆอย่างนี้นะพี่น้อง ล้างแบบนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเวลา มันจะมีดินมีอะไรตามซอกใบเพิ่นเนาะค่ะ ล้างแบบนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเวลา มันจะมีดินมีอะไรตามซอกใบเพิ่นเนาะค่ะ ให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ใส่ถุงไว้ช่องผักนะพี่น้อง ข้างใต้นะคะ ข้างล่าง สะเด็ดน้ำคักๆ พี่น้อง เนาะ มีปุ๋ยคอก มีแกลบ มีอะไรตกค้างเนาะ เวลาล้างแบบนี้ กรอบกรอบหน่อย นี่ กรอบค่ะ กินกับอัน ล้างเป็นใบๆ แบบนี้แล้วเราก็เนาะ มีปุ๋ยคอก มีแกลบ มีอะไรตกค้างเนาะ เวลาล้างแบบนี้ พี่น้อง ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กรอบกรอบหน่อย นี่ กรอบค่ะ กินกับอัน ใส่ถุงพลาสติก หรือว่าเอากระดาษมาห่อ อิหยังก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นกับลาบ พี่น้องเนาะ นี่ค่ะ สะเด็ดน้ำเพิ่น ล้างแบบนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเวลามันจะมีดินมีอะไรตามซอกใบเพิ่นเนาะ สะเด็ดน้ำคักๆ พี่น้อง อันเพิ่นสิได้บ่เปื่อยนะพี่น้อง อันให้พี่น้องมันเคยล้างแบบนี้บ่คะ ล้างผัก ผักที่ปลูกในเทิงพานะคะ ดีในครัวจ้าพี่น้องจ้า อันนี้มาสิมาล้างผัก ล้างเป็นใบๆแบบนี้แล้วเราก็ ผักอันให้ พี่น้องอันเคยล้างแบบนี้บ่คะ ล้างผัก ผัก ที่ปลูกในเรื่องราวนะคะ ล้างเป็นใบๆแบบนี้แล้วเราก็ ต้องสะเด็ดคักๆเด้พี่น้องจ๊ะ ต้องให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะ เพิ่นจั่งบ่เปื่อย ทำแบบนี้ ล้างเป็นใบๆแบบนี้แล้วเราก็ ให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อิหยังก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นกับลาบ พี่น้องเนาะ เนาะ มีปุ๋ยคอก มีแกลบ มีอะไรตกค้างเนาะ เวลาล้างแบบนี้นะคะ เป็น เกณฑ์ซอสนะคะเนาะ เวลาล้างก็ล้างแบบเป็นใบๆอย่างนี้นะพี่น้อง ใส่ถุงไว้ช่องผักนะพี่น้อง ข้างใต้นะคะ ข้างล่าง เสร็จแล้ว เอาใส่ถุงพี่น้องจ๋า เอาใส่ถุงพลาสติกเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะเนาะ <coughs> ทำแบบนี้ สะเด็ดน้ำคักๆพี่น้อง ห่อก็ได้ ห่อแล้วก็ใส่ถุง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เป็นอาทิตย์ก็บ่เปื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งซี้นะ สดคือเก่าอีกค่ะ เอาออกมากินค่ะ ล้างเป็นใบๆแบบนี้แล้วเราก็ ห่อก็ได้ ห่อแล้วก็ใส่ถุง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เป็นอาทิตย์ก็บ่เปื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งซี้นะ สดคือเก่าอีกค่ะ เอาออกมากินค่ะ ล้างเป็นใบๆแบบนี้นะ นะพี่น้อง เสร็จแล้ว เอาใส่ถุงพี่น้องจ๋า เอาใส่ถุงพลาสติกเด้อค่ะเด้อ อันเพิ่นสิได้บ่เปื่อยนะพี่น้องเนาะ ล้างแล้วเราก็ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำค่ะพี่น้อง สะเด็ดน้ำเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงไว้ช่องผักนะพี่น้อง ข้างใต้นะคะ ข้างล่าง สะเด็ดน้ำคักๆพี่น้อง